สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามฟาร์มลูกกุ้งเมืองเหน่อนะครับวันนี้เราจะมาดู บ่อกุ้งพี่บ่าวนะครับ นี่ฮะ ยกยอให้ดูนะครับกุ้ง
ยังไม่ได้เก็บผ้าเลย
นี่กุ้งได้กี่วัน
14
14 วันนะครับนี่เข้ายอแล้วนะครับนี่ โอ้โหนี่ฝีมือนะครับในการเลี้ยง
กุ้งปล่อยวะ
<laughs> เป็นไงกินกิโลเนี่ย
5 โล
5 โล โอ
หมายถึงกุ้งไอ้เม็ดเล็กนะ
้
มีกุ้งปล่อยด้วย
นี่กุ้งไอ้นี่กุ้งกล้ามกรามใหญ่ด้วยใช่ไหม
มันตามไม่เข้า
นี่กี่วันนะ14 วัน
โอเค
ถือว่าใช้ได้เลยนะ14 วันเข้ายอแล้วใช้ได้เลย พี่บ่าวเลี้ยงเก่ง
เช้าถึงจะหมด
ฮะ
เช้าถึงจะหมด ตอนนี้มันเม็ดเล็กกุ้งไม่มีเลยนะมีแต่เม็ดใหญ่
<laughs>
เหลือแต่เม็ดจำกามแล้ว
ครับกุ้งเข้ายอดีคนเลี้ยงก็ปลื้มใจ
เริ่มใจ
<laughs> นะครับ มีเคล็ดลับอะไรไหม ปล่อยกุ้งแล้วมันเข้ายอดีเนี่ย
ไม่มีอยู่ที่พันกุ้งพันกุ้งดีพันกุ้งดีก็ดีอ่ะ
มันอยู่ที่พันกุ้งใช่ไหมพันกุ้งดีใช่ไหมโอเคเลยครับสุดยอดนะครับพี่บ่าวครับ วันนี้เราก็จะมาทอดแหด้วยสุ่มกุ้งนะครับพี่บ่าวเขาจะจับบ่อนี้นะครับ ก็ขออนุญาต พี่บ่าวนี่แถวนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
บางสาม
บางสามนะครับก็นี่พิกัดมาพี่บ่าวนะครับเบอร์โทรเบอร์อะไรครับพี่บ่าวเผื่อมีคนมาเที่ยว
087
087
168
168
9719
9719นะครับพี่บ่าวเขาก็มีบริการ ท่อวิทน้ำใช่ไหม
ได้
นี่ครับนี่ท่อวิทน้ำเครื่องใหญ่นะครับ อันนี้สูบเพื่อว่าได้ถ้าเกิดสมมติว่าที่ประมาณ4 ไร่
4 ไร่
น้ำลึกประมาณ1 เมตรสูบใช้ว่าประมาณกี่ชั่วโมงแห้ง
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง นะครับแล้วคิดยังไง พี่บ่าวคิดยังไง
เป็นบ่อ
เป็นบ่อ
ไปถึง5,500 2,000 3,000 ตามบ่อไป
แล้วแต่ระยะทาง
แล้วแต่ระยะทาง
อ๋อแล้วน้ำมัน
น้ำมันเจ้าของบ่อ
เจ้าของบ่อ
เต็ม ไปเต็มกลับ
เต็มไปเต็มกลับครับเติม B7 เนาะ
7
นี่ในทอดแล้วครับนี่ ก็ นะครับใครสนใจที่อยากจะวิทย์ รวดเร็วทันใจก็นี่เลยท่อซิ่งพี่บ่าวนะครับ
ไปไม่ไกล <laughs> ไม่ใกล้
ไปไม่ไกลไปไม่ไกลนะครับไปไม่ไกลพิกัดอยู่แถวแถวบางสามนะครับ อันนี้ก็ ทอดแล้วสุ่มกุ้งขึ้นมาแล้วนะครับนี่
โอ้ย เข้านิ้วพอดีเลย
<laughs> มันหนีบเจ็บนะครับ
แกดิ เดี๋ยวดิ มันเข้าง่ามพอดีเลยเมื่อกี้
โดนเนื้ออ่อนดีครับเนี่ย เนี่ยอายุได้กี่วันแล้วครับเนี่ยพี่บ่าว
4 เดือนแล้วเนี่ยโอ้ย
ฮะ โอ้โหเลือดเลยครับ
เกื อบ4 เดือนแล้ว ผมก็จับมันหมดแล้วปล่อยรุ่นเดียวกันอ่ะ
<laughs>
โอ้ยก็จับไปแล้ว
อันนี้ กำกามนี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อะไรอ่ะ เอาของวิรัตมาที่วิรัตไปเอาเนี่ย
อ๋อสุภาพันธ์อะไรนั่นเหรอ
ชุดเดียวกันแน่ เนี่ยกุ้งขาวก็ตัวดีเนี่ยเหลือไม่กี่ตัว ยังคาบตามมาอีกนะ อย่างนี้ไปทำอะไรอยู่เนี่ยฮะเนี่ย
อันนี้มันเป็น small male ครับ มันจะไม่โตหรอครับ มันจะเป็นแค่นั้นแหละครับ
ไม่เยอะผมว่าไม่เยอะนะ เนี่ยอย่างนี้200 โลได้ป่ะเนี่ย อย่างนี้กล้ามท้องนี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ ใหญ่มากเออสวยสวย สวยงามนะครับผมตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลยครับเนี่ยครับประมาณนั้น กินสามตัวอิ่มเลยเนี่ย
ว่า
<laughs> ตัวเมียใหญ่ตัวเมียก็ใหญ่นะครับเนี่ย
ถ้า4 เดือนเนี่ย ตัวนี้นิ่มนะ มาได้ตัวเดียว